มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าพี่ดาวซื้อเครื่องประดับร้านไหนคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาแจกพิกัดซื้อเครื่องประดับใน ไอ จี กันจ้า พูดเลยว่าวันนี้เตรียมจด list ไว้ให้ดีเพราะว่าที่จะหมดในวันนี้มีแต่สวยๆหรูๆรสๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องดุจดาวจ้า มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะสำหรับร้านแรกที่เราซื้อบ่อยๆที่ช็อปบ่อยๆนะคะก็คือ h.ofmaterial ร้านนี้เนี่ยมีเครื่องประดับให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเอยหรือว่าเป็นเครื่องประดับที่สวยหรูดูแพงเอยแต่ใดๆก็คือในร้านเนี้ย taste ดีหมดร้านนี้เนี่ยจะอัปเดตของบ่อยมากอัปเดตเรื่อยๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อช้าของหมดนะจ๊ะอันเนี้ยก็คือเราใส่ไปทะเลนะคะนางก็จะแบบว่าช่วยเสริมลุคให้ complete ความแพงมากยิ่งขึ้นอย่างเส้นนี้มันจะไม่ค่อยเข้ากับชุดนี้มากเท่าไหร่ใช่ไหมเออแล้วก็จะเอ่อลองเอาไปใส่กับชุดสูทมันจะเปิดตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันก็จะว่างเพราะฉะนั้นก็เอาอะไรเนี่ยไปใส่ตรงนี้หน่อยให้มันดูแบบว่าดูเต็มๆมากขึ้นนะคะรับรองสวยเลยเขาเลือกสไตล์มาให้เราแล้วว่าเราแค่แบบว่าเลือกดูว่าเรามีชุดไหนแล้วอะไรเหมาะกับแค่นั้นเลยแต่ว่าเรื่องสไตล์ก็คือนางเป็นเลิศอยู่แล้วร้านเนี้ยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบสวยหรูดูแพงอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบสร้อยมุกติดคอ <coughs> สร้อยมุกติดคอ สร้อยเส้นหนึ่งก็คือเล่นได้หลายมุกอยู่นะเพราะว่าอะไร มุกเยอะ <laughs> เป็นคนตลกค่ะมุกเยอะนอกจากสร้อยคอนะคะเขาก็ยังมีแหวนนะคะทุกคนมีให้เลือกแบบหลายแบบเลยเขาก็จะมาเป็นคอลเลกชันคอลเลกชันร้านนี้นางมีสร้อยเงินด้วยนะคะ เอาล่ะทุกคนมาดูกันที่ร้านถัดไปดีกว่านะคะเป็นร้านที่เรารู้สึกว่ามีความมินิมอลสูงมาก ไอ จี เขานะคะชื่อว่า glitche เครื่องประดับเขาเรารู้สึกว่าจะมีความแบบถ้าวางไว้เฉยๆอ่ะมันจะดูไม่สวยแต่พอเอามาใส่อ่ะสวยเออแล้วเป็นร้านที่เราหยิบมาใส่บ่อยมากๆเพราะว่ามันสามารถเข้าได้กับลุคคือมันมีความแบบไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็นสร้อยทองแล้วก็คือมีแค่ตัวดีซึ่งมันเรียบอะเออแต่ว่ามันสามารถเข้าได้กับหลากหลายลุคเลยนะใส่ให้ดูนะคะเนี่ยอ่ะพอใส่ปุ๊บก็คือดูมีอะไรอะไรขึ้นมาแล้วบ้าบอแล้วมันก็จะมีสร้อยอยู่อันนึงซึ่งดาวใส่จนพังละอันเนี้ยคือแบบว่าอืมที่สุดละคืออยากให้ทุกคนมีเก็บไว้ที่บ้านมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันสามารถเข้าได้กับทุกลุคมันมีความทองแล้วก็มีความมุกที่ทำให้ดูฮารุฮาราดูเป็นรูปคุณอะไรอย่างนี้คอใหม่ของทางร้านนะคะเขาก็จะเน้นเป็นพวกมุกมุกอะไรอย่างเงี้ยตลกอีกละมุกเยอะอะแค่เนี้ย ก็คือ สวยแล้ว อันนี้นะคะก็คือ ear cuff ที่เอาไว้ตกแต่งบริเวณนี้คืออวัยวะอะไรอะขอบหูเหรอหรือยังไง อ่าก็คือจะเป็นอะไรในลักษณะนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะในร้านนี้เนี่ยเขายังมีเครื่องประดับอีกมากมายเลยนะคะสร้อยข้อมือก็มี ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ ใครที่ชอบสไตล์ น้อยๆแต่ดูมีอะไรอะไรอย่างงี้ แนะนำเลย ร้านหนึ่งนะคะเขาส่งเครื่องประดับมาให้ดาวลองนะคะ ชื่อว่าร้าน mobster.m นะคะ ของที่เขาส่งมาให้เนี่ยก็คือจะเป็นพวก ear cuff มากมายหลากหลายรุ่นเลยที่แบบว่าสวยๆทั้งนั้นนะคะ มีทั้งสีเงิน สีทองอะไรอย่างงี้ แต่ละอันคือสวยมากเลยอะดูสีที่เขาส่งมาให้นะคะ อ่ะ เนี่ย อ่ะแล้วเขายังฝากบอกอีกว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนนะคะ บอกว่ามาจากดาว เขาจะลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าใน ไอ จี ของเขาไปลองเลือกดูแล้วก็ลองสั่งดูได้ เอาล่ะทุกคนมาถึงร้านสุดท้ายนะคะ ร้านเนี้ยต้องบอกเลยว่าเด็ดมาก เครื่องประดับของเขานะดูแพงแบบ แพงสุดๆ ให้ดูก่อนเลยความทองนี้ เออ ไปรวยมรดกจากไหนมาทำไมทองเยอะขนาดนี้ ได้มาจาก ไอ จี นี้เลยนะคะ tinari.brand นะคะ ร้านนี้เนี่ยก็เป็นร้านของรุ่นน้องนะคะ ซึ่งเฮ้ยงงมาก น้องไปหามาจากไหนทำไมมีแต่ของดูแพงขนาดนี้ ใส่แล้วฉันดูแบบว่ามีเงินในบัญชีพันล้านมากๆ ใส่แล้วมีความแบบว่าฉันเป็นลูกคุณหนูฉันเป็นลูกคุณรวย คนร้านนี้แนะนำเลยเพราะว่าของที่ร้านเขาอะมันมีเกรด มันดูแพง มันดูหรู มันดูแบบว่าไฮโซมากๆอ่ะอย่างเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสร้อยสั้นๆ จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างเส้นนี้ก็น่ารักนะ เส้นนี้เราก็รู้สึกว่าใส่ได้เรื่อยๆ เป็นหัวใจที่มีดาวเป็นเพชรๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็สวย เรียบๆ ใครที่อยากรวยก็สามารถอัปเกรดตัวเองนะคะ ด้วยการใส่เครื่องประดับที่ดูแพงนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีเงินในบัญชีเยอะ แต่ว่าทำไมคะ เราก็ดูแพงดูรวยได้ อ่าเส้นนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ recommend เลยนะคะ มันมีความแบบเป็นโซ่ต่อๆกันอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เป็นสีทอง อันนี้ไม่เคยใส่เลย เพราะว่ามันดูแบบว่าใหญ่มาก อันนี้คือใหญ่มากจริง อันนี้คือไม่รู้จะใส่ไปไหนจริงๆ ก็เลยแบบว่าเออเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ออกจากถุง ต้องเป็นวาระและโอกาสที่ที่ออกงานเท่านั้นนะร้านนี้นะคะสร้อยเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเส้นละ สี่ร้อย ห้าร้อย ต่างหูนะคะ ก็จะอยู่ที่อันละประมาณ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งใครชอบอันไหนก็เข้าไปดูใน ไอ จี เขาแล้วก็เช็คราคากับเขาได้อีกทีหนึ่งเลยคือเครื่องประดับชิ้นเดียวก็คืออยู่ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่ามีสุกมีสีมีสันนะคะ หรือว่ามันใส่ทางนี้ คุณคริสแบ็คอย่างนี้หรอ อย่างนี้ดูเข้ากว่าปะเออ อย่างนี้แหละ สมมุติเวลาเราไปงานแล้วเราแบบว่าอยากโชว์เครื่องประดับ วันนี้เราใส่ต่างหูมาสวย เราอยากอวดของใหม่เราก็จะแบบว่า อะไรนะ ไม่ค่อยยินเลย อย่างนี้ แต่ว่าเครื่องประดับร้านเนี่ยคือต้องต้องแต่งตัวนิดนึงอ่ะทุกคนเพราะว่าแต่ละชิ้นของเขาคือมันใหญ่แบบใหญ่มากต้องแต่งตัวฮารุฮาราออกการสังคมอันนี้ก็คือไม่มีความมินิมอลใดๆผิดกับร้านก่อนอันนี้ลิบลับเป็นโชว์อะเน้นหรูหราแม่เนี่ยใส่แล้วใครๆก็ทัก อู้รวยจัง ear cuff ของเขาเนี่ยสวยหรูดูแพงมาก มีอันนึงที่ส่งมาแล้วแบบงงมากใส่ยังไงวะ แบบที่งง <laughs> เพราะว่าไม่รู้จริงๆจนกระทั่งไปดูใน ไอ จี ของเขานะคะก็คือใส่แบบนี้เว้ย นี่ ใส่แบบนี้มีความชีคกับแม่เห็นไหม เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็มาแชร์พิกัดแจกพิกัดเครื่องประดับใน ไอ จี สวยๆทุกคนได้ดูกันแล้วนะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะชอบนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีร้านลับร้านที่แบบว่าเอ้ยฉันก็ซื้อร้านนี้บ่อยเหมือนกันร้านนี้เครื่องประดับสวยอะไรอย่างเงี้ยก็มาป้ายยากันได้นะคะมาเม้นบอกไว้ที่ข้างล่างคือไม่ใช่อะไรนะจะตามเข้าไปช็อปเอาล่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามเลยนะแล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปก่อนแล้ววันนี้บ๊ายบาย
And I don't want no other lover. You give me feels when you do. No one can do it like you. Girl, you're so hot like summer. You're everything I ever wanted. You give me feels when you do.